สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว thidarat pongpleum สาขา ซีเวท Sec.3 วันนี้จะมานำเสนอการใช้งานโปรแกรม CCT-Truss เวอร์ชัน 1.90 อย่างแรกต้องหาโจทย์มานะคะ โจทย์วันนี้ได้มาจากหนังสือ ทฤษฎีและเทคนิควิธีลัดการวิเคราะห์โครงสร้างของอาจารย์ดอนค่ะ อันดับแรกนะคะ ไปที่ข้อมูลควบคุมค่ะ จำนวนจุดต่อนะคะ 8 จุดค่ะ จำนวนชิ้นส่วน 13 ค่ะ จำนวนหน้าตัด 2 ค่ะ กดตกลงนะคะ ไปที่พิกัดจุดต่อค่ะ จุดที่ 1 x เป็น 0 y เป็น 0 จุดที่ 2 x เป็น 2 y เป็น 0 จุดที่ 3 x เป็น 4 y เป็น 0 จุดที่ 4 x เป็น 6 y เป็น 0 จุดที่ 5 x เป็น 8 y เป็น 0 จุดที่ 6 x เป็น 2 y เป็น 2 จุดที่ 7 x เป็น 4 y เป็น 2 และจุดที่ 8 x เป็น 6 y เป็น 2 กดตกลงนะคะ ไปที่จุดยึดรั้งนะคะ จากโจทย์จะมีพินจุดที่ 1 และโรลเลอร์จุดที่ 5 ใช้จุดที่ 1 เป็น x เท่ากับ 1 y เท่ากับ 1 จุดที่ 5 x เป็น 0 y เป็น 1 กดโอเคนะคะ ต่อไปไปกันที่ชิ้นส่วนค่ะ จะเรียงจากแนวนอนไปแนวตั้งและแนวเฉียงนะคะ ถ้าชิ้นส่วนแนวตั้งจะใส่อีกหน้าตัดหนึ่งนะคะ ชิ้นส่วนที่ 1 จุดที่ 1 ไปยังจุดที่ 2 ชิ้นส่วนที่ 2 จุดที่ 2 ไปยังจุดที่ 3 ชิ้นส่วนที่ 3 จุดที่ 3 ไปยังจุดที่ 4 ชิ้นส่วนที่ 4 จุดที่ 4 ไปยังจุดที่ 5 ชิ้นส่วนที่ 5 จุดที่ 6 ไปยังจุดที่ 7 ชิ้นส่วนที่ 6 จุดที่ 7 ไปยังจุดที่ 8 ชิ้นส่วนที่ 7 จุดที่ 2 ไปยังจุดที่ 6 หน้าตัดที่ 2 นะคะ จุดที่ 8 ชิ้นส่วนที่ 8 จุดที่ 3 ไปยังจุดที่ 7 หน้าตัดที่ 2 ค่ะ ชิ้นส่วนที่ 9 จุดที่ 4 ไปยังจุดที่ 8 หน้าตัดที่ 2 ค่ะ ชิ้นส่วนที่ 10 จุดที่ 1 ไปยังจุดที่ 6 ชิ้นส่วนที่ 11 จุดที่ 6 ไปยังจุดที่ 3 ค่ะ ชิ้นส่วนที่ 12 จุดที่ 3 ไปยังจุดที่ 8 ค่ะ ชิ้นส่วนที่ 13 จุดที่ 8 ไปยังจุดที่ 5 ค่ะ กดตกลงนะคะ ก็จะได้ตามนี้ค่ะ สมบัติของวัสดุนะคะ หน้าตัดที่ 1 40 ตรงนี้นะคะจะเป็น 2 ล้านค่ะ หน้าตัดที่ 2 นะคะ 20 ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น 2 ล้านเหมือนกันนะคะ กดตกลงนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำหนักของวัตถุ น้ำหนักของวัตถุนะคะ จะมีจุดที่ 2 กับจุดที่ 3 นะคะ เราก็จะใส่เป็น -2 จุดที่ 2 แล้วก็ -2 จุดที่ 3 นะคะ แล้วกดตกลงค่ะ การวิเคราะห์กันนะคะ กดเริ่มนะคะ ถ้าถูกหมดแบบนี้กดออกนะคะ เราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ระยะเคลื่อนตัว เฉลยจะได้ 0.009 จะเท่ากับเฉลยนะคะ แล้วก็แรงภายในชิ้นส่วน เฉลยอาจารย์จะได้ 2.5 นะคะ แม็กจะได้ 2.5 ค่ะ จุดที่ 2 ก็จะได้ 2.5 เหมือนกันนะคะ จุดที่ 3 ก็จะได้ 1.5 ค่ะ ตรงกับเฉลยอาจารย์ค่ะ